สวัสดีค่ะ ราศีเมษ นี่คือคลิปความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 19 เมษายนคุณอยู่ในธาตุไฟนั่นเองนะคะ เปิดไพ่พลังงานใบแรกของคุณขึ้นมาเลยเป็นไพ่ของ ห้าไม้เท้าอะค่ะ เป็นคนที่สับสนวุ่นวาย คิดกระวนกระวายใจนะคะ ไม่รู้จะเอายังไงดี ความคิดยุ่งเหยิงไปหมดเลย ตีกันไปหมดเลยนะคะ คุณคิดสับสนวุ่นวายในใจของคุณนะคะ กับการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างของคุณที่ผ่านมานะคะ มันทำให้คุณเบื่อหน่ายไปหมดเลย ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณก็เบื่อไปหมดเลย คุณไม่สนใจเลยค่ะ หรืออาจจะเป็นใคร ไม่ว่าใครก็ตามอะค่ะ ที่เขาเข้ามาหาคุณนะ คุณก็ไม่สนใจเขาอะค่ะ เพราะมันยังไม่ใช่ ยังไม่เก็ต ยังไม่โอเคอะไรประมาณนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ King of Pentacles อะค่ะ เหมือนคนที่โกรธอยู่ นอยอยู่ งอนอยู่ อะไรประมาณนี้กับที่ผ่านมานะคะ ทำเป็นแบบไม่แคร์ ไม่สน ไม่ง้อนะคะ แต่จริงๆแล้วก็คิดถึงอยู่อะค่ะ นะ แต่ก็ภายนอกอาจจะดูแบบไม่แคร์ แต่จริงๆแล้วคิดถึงอยู่นะคะ แต่ยังงอนอยู่ ยังนอยอยู่นะ ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาคุณไปตัดสินใจอะไรเนาะ มันทำให้คุณความคิดสับสนวุ่นวายไปหมดเลย คุณคิดถึงใครบางคนหนึ่งอะค่ะ The Emperor บางคนอาจจะคุยอยู่กับราศีเมษ คนที่มีอายุสูงกว่าค่ะ คนที่มีอายุเยอะ คนต่างชาติ หรือเพื่อนที่เป็นมากกว่าเพื่อน หรือคนที่อายุน้อยกว่าก็เป็นได้นะคะ มันทำให้คุณคิดถึงเขาคนนี้ค่ะ คนที่ เขาคนนี้เป็นคนที่อบอุ่นนะ King of Cup บางคนอาจจะคุยอยู่กับ พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ คนที่อบอุ่นนะคะ มีโปรไฟล์ที่ดี ทั้งหน้าที่การงานฐานะทางการเงินนะคะ คนที่ มีเสน่ห์ด้วย แล้วก็คนที่อบอุ่นนะคะ อยู่ด้วยแล้วเขาสามารถปกป้องคุณได้อะไรประมาณนี้นะคะ คนที่มีอำนาจนะคะ มีลักษณะเป็นผู้นำ เป็นผู้ใหญ่ด้วยนะคะ มันทำให้คุณคิดถึงอดีตนะคะ ใจหนึ่งคุณก็อยากจะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งแหละ อยากจะติดต่อสื่อสาร อยากจะเริ่มพูดคุยนะคะ ติดต่อ หรืออีกในหนึ่งก็อยากจะไปข้างหน้าค่ะ อยากจะไม่สนใจไม่แคร์แล้วแหละนะ คุณอยากจะให้เวลามันหมุนเวียนเปลี่ยนไปอะ ใจหนึ่งก็อยากจะติดต่อสื่อสาร อยากจะให้ อดีตที่ผ่านมามันยังอยู่ตรงนี้อยู่อะค่ะ อยากให้กลับมา อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่อีกใจหนึ่งก็อยากให้เวลามันหมุนเวียนเปลี่ยนไป แล้วก็คุณอยากที่จะไปข้างหน้า อยากที่จะเดินทางนะคะ เพราะคุณอยากจะมีครอบครัวแล้วแหละตอนนี้ค่ะ คุณอยากจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะนะ ไม่ว่า อดีตที่ผ่านมามันจะจบลง หรืออยากจะให้มันเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นเพียงแค่อารมณ์นอยอะ อารมณ์คิด อารมณ์ที่แบบโกรธอยู่อะค่ะ ที่ยังคิดถึงอดีตที่ผ่านมาอยู่อะนะคะ แล้วก็คิดแบบสับสนอยู่แบบนี้ ใจหนึ่งก็ คิดถึงอะ สับสน ความคิดที่มันหาทางออกไม่ได้อะค่ะ คืออยากจะเริ่มต้นใหม่นะ แต่ก็ยังคิดถึงคนเก่าอยู่ อยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคนเก่า แต่ก็ยังแบบ งอนอยู่นอยอยู่ มีอีโก้อยู่ ไม่เอาดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความรู้สึกนึกคิดของคนที่ ราศีเมษรักแล้วก็คิดถึงเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอไปAce of Wands ใครคนนึงอาจจะอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะติดต่อสื่อสารก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ The Hangman คิดว่าคนสองคนคงจะผ่านเรื่องราวที่เขาอะค่ะ คงจะผ่านเรื่องราวที่ The Hangman นะเนาะ เมื่อกี้มันเป็นไม่ได้กลับหัวอะค่ะ เนาะ The Hangman ยังไงก็คือ The Hangman แต่ว่า ความรู้สึกที่แบบบางครั้งเขาอยากจะออกมาจากการที่แบบเขาเครียดมานานนะคะ ตอนนี้เขาคงจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะอยากจะออกมาจากจุดนี้อะค่ะ จุดที่ทำให้เขาเครียดอะเนาะ Page of Wands เครียดค่ะ The Hangman แต่ว่าเครียดน้อยลงแล้ว เป็นความรู้สึกนึกคิดที่เก็บตัวอยู่มานานแล้วอะไรประมาณนี้ มันทำให้เขาแบบ ออกหลุดพ้นมาจากอารมณ์นั้นนะคะ อารมณ์ที่แบบเก็บความรู้สึกเอาไว้ เก็บอดีตเอาไว้ตั้งมากตั้งมายแบบนี้ค่ะ คิดว่าคุณสองคนน่ะ คงจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันเป็นอย่างแน่นอนเลย เพราะเขาอะค่ะ รู้สึกว่าเนาะ The Hangman ก็คือเมื่อก่อนน่ะ เขาคงจะเครียดจะคิดมากกังวลอยู่ในมุมของตัวเอง ตอนนี้เขาออกมาจากมุมตรงนั้นของเขาแล้วอะค่ะ หลังจากที่เก็บกอดเอาปัญหาไว้มากมายเนี่ยค่ะ เขาก็อยากจะเริ่มต้นใหม่แล้วแหละ ตอนนี้เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่นะ Page of Wands ขึ้นมาค่ะ ใครสักคนหนึ่งที่ทำตัวไม่แคร์ไม่ง้อไม่สนน่ะ คิดว่าคุณสองคนยังไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ เขาก็ยังทำตัวแบบนี้อยู่เลยนะ คุณต่างคนต่าง เหมือนอยากจะเอาชนะอะค่ะนะ คนนี้ก็ไม่ได้แคร์ไม่ได้สนนะคิดถึงนะแต่ไม่แคร์ไม่สนคนนี้ก็เหมือนกันฉันก็อยู่ด้วยตัวเองได้ฉันก็ไม่ง้อไม่แคร์เหมือนกันแต่ก็คิดถึงอะค่ะคิดถึงภายนอกดูเหมือนไม่ง้อไม่แคร์ไม่สนแต่ต่างคนก็ต่างคิดถึงกันอยู่ลึกๆอะค่ะแต่ไม่ได้ทำอะไรอะนะตอนนี้เหมือนกับว่าเขาก็อยากจะเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างอะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเริ่มต้นใหม่ อะไรเอ่ย แต่คิดว่าคุณสองคนน่ะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันอย่างแน่นอนเขาอะค่ะไม่ติดต่อสื่อสารกับคุณอย่างแน่นอนเพราะเขา ก็แบบ ทำเป็นแบบไม่ง้อไม่แคร์ไม่สนอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ตก <laughs> จะได้คุยกันไหมคะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย Ace of Wands เขา ไม่ได้สนใจ ที่จะติดต่อสื่อสารหรือตอนนี้ออกมาจากอดีตที่มันเจ็บปวดแล้วอะค่ะเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่อยากจะไปโฟกัสที่เรื่องหน้าที่การงานของเขาให้ดีขึ้นมากกว่าค่ะ เขาคิดถึงแต่เรื่องเงินเรื่องงานอย่างเดียวเลยตอนนี้นะคะเรามาดู ความรู้สึกนึกคิดของคุณทั้งสองคนกันนะคะ เดือนธันวาคมนี้ จะมีการเริ่มต้นใหม่เฉลิมฉลองอะไรเอ่ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะ งานเฉลิมฉลองอาจจะเป็นการแต่งงานหรืออะไรทำไมมีไพ่นี้ขึ้นมาเจ็บปวดใครสักคนหนึ่งเหรอคะมีงานเฉลิมฉลองเหรอหรืออะไรมันทำให้คุณเจ็บปวดเหรอ ใครบางคนที่ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะคะ คิดถึงอยู่แบบนี้เหรอ อ๋อ คิดว่าเป็นความรู้สึกของคุณแหละ ที่แบบ คุณถูกปิดกั้นอยู่อะค่ะมันทำให้คุณเจ็บอะแล้วก็เขาคนนั้นอาจจะมีคนใหม่ไปแล้วหรือไงนะคะถ้านี่ไม่ใช่ก็อาจจะเป็นการ พบคนใหม่อะค่ะแล้วก็การเฉลิมฉลองได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตามอะ อย่ากังวลให้มากนักนะคะเพราะเป็นเพียงการอ่านไพ่อะนะคะ คุณทำได้เพียงแค่รออะ ไม่ได้รอนะคืองอนอยู่แล้วก็ คิดถึงอดีตอยู่อะค่ะแต่ไม่ได้ทำอะไรนั่งอยู่เฉยๆนะคะคนคนนี้เป็นคนที่ฉลาดแล้วก็เก่งนะคะนั่งอยู่เฉยๆจับความรู้สึกไว้จับอดีตเอาไว้อะค่ะ แต่ไม่ได้ทำอะไรนะนั่งอยู่เฉยๆกับสิ่งที่มันจบลงแล้วอะนะ คุณเจ็บอะกับการที่คนที่ เจ้าชู้อะคนคนนี้อะคนที่เขามีตัวเลือกมากมายอะค่ะหรืออีกนัยหนึ่งก็คือเขาปิดกั้นโอกาสการติดต่อสื่อสารกับคุณน่ะที่ผ่านมามันมีการ เฉลิมฉลองของเขาหรือเปล่านะคะเขาอาจจะพบกับคนใหม่ก็ได้มันเลยทำให้คุณแบบนอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้เจ็บไปหมดเลยนะ ความสัมพันธ์ที่มันจบแล้วแหละแต่คุณก็ยังเก็บมาคิดอยู่อะค่ะนะคิดอยู่กับสิ่งที่มันเจ็บ สิ่งที่มันจบแล้วทำให้คุณเจ็บอะค่ะอาจจะมีการเฉลิมฉลองบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะที่ผ่านมาของเขา หรือของคุณเอ่ย <laughs> ขอไพ่ขยายหน่อยนะคะ คิดว่าเป็นเขาแหละค่ะนะ คุณก็ที่ผ่านมาแบบ เขาอาจจะเคยแบบจากไปหรือคุณสองคนอาจจะเคยแบบจากกันไปอะค่ะแล้วก็กลับมาหากันอยู่แบบนี้อะเพราะว่า ดูสิคะสิงโตตัวนี้นะเขาเชื่องกับคุณนะคะนะต่อให้จากกันไปแค่ไหนก็กลับมาหากันอยู่เหมือนเดิมวนเวียนไปเวียนมาอยู่แบบนี้ แต่ที่ผ่านมาค่ะอาจจะมีการเฉลิมฉลองหรือเขาอาจจะเจอใครคนนึงอะนะที่ทำให้เขาแบบ ทำให้คุณเจ็บอะเขาอาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับคุณแหละนะ มันเลยจบอะจบแบบเจ็บๆแบบนี้นะ ขอไพ่แนะนำให้คุณหน่อยค่ะ ในเดือนธันวาคมนี้เนาะ ให้บอกให้คุณเริ่มต้นใหม่ค่ะ เริ่มต้นใหม่ ถ้ามันเจ็บขนาดนี้ค่ะเริ่มต้นใหม่นะคะถ้ามันจบแล้วนะ คิดถึงได้นะคิดถึงได้แต่อย่าทำให้ตัวเองเจ็บอะค่ะเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีนะคะสำหรับใครที่ความรักที่ยังไม่สายอะคิดว่าสามารถที่จะกลับมาคืนดีกันได้ก็เริ่มต้นติดต่อสื่อสารนะคะแต่ไพ่แนะนำว่าถ้ามันเจ็บขนาดนี้ก็เริ่มต้นใหม่เถอะค่ะนะคะเริ่มต้นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆที่มันดีกับตัวเองอะค่ะอย่าไปเครียดอย่าไปเป็นกังวลให้มากนักอะไรที่จบแล้วก็ให้อภัยกันนะคะอย่าเจ็บแบบนี้นะคะ ยังมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ค่ะ นะคะอย่าคิดกลับไปวนมาแล้วก็ทำให้ตัวเองต้องไม่สบายใจแบบนี้นะคะเป็นกำลังใจให้คุณค่ะราศีเมษ พบกันคลิปหน้านะคะ